ไม่พบซากสัตว์ใหญ่ใดๆนะคะพบกรงเลี้ยงนก6กรงแล้วก็มีนกอยู่ในกรงแค่4ตัวเจอกรงเลี้ยงสัตว์ใหญ่2กรงแต่ไม่มีสัตว์อยู่ในนั้นไม่พบตัวเสี่ยออสด้วยมีแต่ญาติเสี่ยออสค่ะที่นำเอกสารการแจ้งครอบครองนกที่อำเภอบางกรวยออกให้เอกสารแจ้งว่ามีกว่า50ตัวแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยเจออยู่แค่4ตัวนะคะก็เลยต้องยึดนกทั้ง4ตัวนี้มาตรวจสอบเพราะว่าจำนวนในเอกสารกับจำนวนจริงนั้นไม่ตรงกัน จากนั้นเสี่ยออสก็ยังโทรศัพท์เข้าชี้แจงกับทางตำรวจนะคะปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับขบวนการค้าสัตว์แต่เขาถูกใส่ร้ายแล้วก็อยากให้สื่อมวลชนให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนัดหมายพรุ่งนี้เดินทางเข้ามอบตัวพร้อมทนายความที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเวลา 10:30 น.ค่ะอันนี้จุดหนึ่งนะคะที่ตำรวจไปค้นอีกจุดหนึ่งที่ทาง ตำรวจปราบปราม การกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติไปค้นก็คือที่แขวงบางชันเขตคลองสามวา เป็นบ้านของคุณประสิทธิ์เรืองศรีในวัย 73 ปีเป็นคนนำตรวจค้นเองก็พบซากนกชนิดต่างๆที่ถูกสตาฟไว้
ครับ
พบเนื้อเสือโคร่งที่ถูกชำแหละในวันเกิดเหตุในถุงพลาสติก3ถุงชั่งน้ำหนักรวมกันกว่า18กิโลกรัมก็ยึดของกลางทั้งหมดนะคะแต่นายประสิทธิ์อ้างว่ามีคนจ้างวานให้ทำ ตำรวจก็เลยถามหาเรื่องใบแสดงสิทธิ์ซากสัตว์ทุกชิ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ที่ถูกต้องมีสวนสัตว์นำเข้ามาจะต้องมีใบแสดงสิทธิ์นายประสิทธิ์ก็ชี้แจงว่าเขาเนี่ยทำอาชีพสตาฟสัตว์มาตั้งแต่อายุ15 ปีของกลางที่ตำรวจอายัดไปเป็นซากสัตว์ที่ฟาร์มกับสวนนกต่างๆมาจ้างให้เขาทำมีใบแสดงสิทธิ์ทุกชิ้นยกเว้นเสือขาวซึ่งเขาก็เปิดเผยว่าเสือขาวนั้นเป็นของบึงฉวาก
ครับ
เสือตายแล้วก็มาจ้างให้คุณประสิทธิ์สตาฟเสือตัวนี้เอาไว้
บึงฉวากที่สุพรรณนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็กำลังประสานไปยังผู้จัดการของคุณบรรหารศิลปอาชาให้นำใบแสดงสิทธิ์มายืนยันเพื่อที่จะได้รับของกลางคืนเจ้าของที่แท้จริง
ครับ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะ